คำถามสำหรับทบทวนเนื้อหาเสริมสร้างผู้แรกเชื่อในเรื่องของการวางมือสัปดาห์นี้จะมีอยู่สองข้อด้วยกันข้อแรกคำถามก็คือว่าการใช้งานสองประการของการวางมือได้แก่อะไรบ้าง คำตอบของข้อนี้มาจากหนังสือหนึ่งติโมเธียวบทที่สี่ข้อสิบสี่และคำอธิบายสี่ ซึ่งบอกกับเราว่าการวางมือนั้นมีการใช้งานอยู่สองประการประการแรกคือการประสานสนิท และประการที่สองคือการแจกจ่ายตัวอย่างของการประสานสนิทก็คือการที่ผู้ถวายสัตว์เป็นเครื่องบูชาต้องวางมือไว้บนหัวของสัตว์บูชาซึ่งแสดงว่าตัวของผู้ถวายกับสัตว์ที่ถูกถวายนั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดังนั้นการตายของสัตว์ตัวนั้นจึงถูกนับเป็นการตายของผู้นำสัตว์ตัวนั้นมาถวายขณะเดียวกันเมื่อสัตว์ตัวนั้นถูกเผาเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าก็เท่ากับผู้นำสัตว์ตัวนั้นมาถวายก็ได้เป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าด้วยเพราะเขาได้วางมือบนหัวของสัตว์ตัวนั้นแสดงว่าเขากับสัตว์ตัวนั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว นี่คือความหมายของการประสานสนิท เมื่อมีการประสานสนิทเป็นพื้นฐานการใช้งานอย่างที่สองก็คือการแจกจ่ายอย่างในหนึ่งติโมเธียวบทที่สี่ข้อสิบสี่เองก็พูดถึงเรื่องของการแจกจ่ายของประทานจากอัครทูตไปสู่ติโมเธียว การแจกจ่ายเช่นนี้เป็นไปได้นั่นเพราะว่าอัครทูตกับติโมเธียวได้ประสานสนิทกันดังนั้นสิ่งที่อัครทูตมีจึงได้ถูกแจกจ่ายไปสู่ติโมเธียวด้วย จริงๆแล้วพระพรต่างๆที่พระกายของพระคริสต์ได้รับล้วนถูกถ่ายเทมาสู่เราทั้งหลายผู้เป็นอวัยวะในพระกายได้ก็เพราะว่าเราอยู่ในการประสานสนิทหรือในการเข้าสนิทกับพระกายนั่นเอง ส่วนคำถามที่สองของสัปดาห์นี้ก็คือการวางมือคือเงื่อนไขที่จำเป็นก่อนที่เราจะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือไม่ สำหรับคำตอบของเรื่องนี้ผมจะอ้างอิงจากหนังสือกิจการบทที่สิบข้อสี่สิบเจ็ดคำอธิบายหนึ่ง ในคำอธิบายนั้นจะบอกกับเราว่าในหนังสือกิจการทั้งเล่มมีเพียงสามกรณีเท่านั้นที่พูดถึงการที่ผู้เชื่อจะต้องได้รับการวางมือจากตัวแทนของพระกายแล้วพวกเขาจึงได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ สามกรณีที่ว่าก็คือกรณีของผู้เชื่อชาวสมาเรียกรณีของซาโลแห่งเมืองตาลาโซและกรณีของผู้เชื่อสิบสองคนในเมืองเอเฟโซ สาเหตุเป็นเพราะว่าทั้งสามกรณีนี้เป็นกรณีพิเศษไม่เหมือนกับการได้รับความรอดของผู้เชื่อคนอื่นๆทั่วไป สำหรับผู้เชื่อทั่วไปนั้นถ้าเป็นชาวยิวก็ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปแล้วในวันเพนเทคอสต์ส่วนถ้าเป็นชาวต่างชาติที่ไม่ใช่ยิวก็ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปแล้วในบ้านของโกละเนเลียว ส่วนกรณีของผู้เชื่อชาวสมาเรียนั้นพิเศษเพราะว่าพวกเขาไม่ใช่ทั้งชาวยิวและชาวต่างชาติพวกเขาเป็นลูกครึ่ง ดังนั้นจึงต้องให้ตัวแทนของพระกายไปยืนยันด้วยการวางมือ ซาโลแห่งเมืองตาราโซก็พิเศษเพราะว่าเขาได้รับความรอดโดยการประกาศกิตติคุณจากพระคริสต์ผู้เป็นศีรษะโดยตรงโดยไม่ผ่านใครที่เป็นตัวแทนของพระกายมาก่อนดังนั้นก็เลยต้องให้อานาเนียเป็นตัวแทนของพระกายไปวางมือ และผู้เชื่อชาวเอเฟโซสิบสองคนก็พิเศษเพราะว่ากิตติคุณที่ได้รับมาจากอโปโลนั้นเป็นกิตติคุณที่ไม่ครบถ้วนดังนั้นก็เลยต้องให้เปาโลซึ่งเป็นตัวแทนของพระกายไปนำเขาเข้าสู่การสามัคคีธรรมกับพระกาย กิจการบทที่สิบข้อสี่สิบเจ็ดคำอธิบายหนึ่งบอกกับเราว่านอกเหนือจากกรณีพิเศษเหล่านี้แล้วยังมีกรณีอื่นๆอีกตั้งมากมายไม่ว่าจะเป็นการได้รับความรอดของคน สามพัน คนคน ห้าพัน คนขันทีชาวเอธิโอเปียและอีกหลายคนเลย ที่พระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกถึงการวางมือและไม่ได้บันทึกว่าเขามีการปรากฏของการได้รับพระวิญญาณทางภายนอกด้วยการทำการอัศจรรย์ใดๆคำอธิบายอธิบายว่าทั้งนี้ก็เป็นเพราะผู้เชื่อทั้งหมดในกรณีเหล่านี้ถูกนำเข้าสู่พระกายของพระคริสต์ภายใต้สภาพการที่ปกติโดยการเชื่อจึงไม่มีสาเหตุใดๆที่ต้องการให้อวัยวะในพระกายของพระคริสต์ไปนำเขาเหล่านั้นเข้าสู่การประสานสนิทกับพระกายโดยการวางมือความหมายก็คือกรณีเหล่านี้เขาประสานสนิทกับพระกายอยู่แล้วไม่ต้องอาศัยการวางมือทางภายนอกมายืนยันอีก ขอเพียงมีตัวแทนของพระกายไปประกาศกิตติคุณเขาก็ถูกนำเข้าสู่การสามัคคีธรรมกับพระกายเขาก็จะรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทันทีที่เชื่อ ดังนั้นถ้าเกิดวันนี้ใครเชื่อและรับบัพติศมาผ่านการประกาศกิตติคุณของพี่น้องที่เป็นตัวแทนในพระกายพี่น้องก็สบายใจได้เลยว่าพี่น้องได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องไปกลัวในเวลาที่มีคนมาหาว่าเรายังไม่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะเรายังไม่ได้รับการวางมือหรือยังไม่พูดภาษาแปลกๆหรืออะไรก็ตามคำกล่าวอ้างเหล่านั้นไม่สอดคล้องกับพระคัมภีร์ตามการเปิดเผยที่อยู่ในหนังสือกิจการบทที่สิบข้อสี่สิบเจ็ดโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราต้องดูรายละเอียดในคำอธิบายที่ผมได้บอกมานี้ขอบคุณพระเจ้า